ช่องนิทานฟังดีขอเสนอนิทานเรื่องตำนานภูตแม่น้ำโขง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ นิทานเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติ ทุกตัวละครเหตุการณ์และสถานที่ในนิทานนี้ถูกสร้างขึ้นจากจินตนาการเท่านั้น ไม่มีความเกี่ยวข้องกับบุคคลหรือสถานที่จริงใดๆ และนิทานทุกเรื่องไม่ได้ลอกเลียนแบบใคร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ ในอดีตที่ไกลแสนไกล มีหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อว่าบ้านริมโขง ตั้งอยู่บนฝั่งของแม่น้ำโขงอันกว้างใหญ่ แม่น้ำโขงเป็นเส้นเลือดสำคัญของหมู่บ้านนี้ เป็นทั้งแหล่งน้ำในการดำรงชีพและสถานที่สำหรับสักการบูชา ทุกสิ่งทุกอย่างในหมู่บ้านเกี่ยวโยงกับแม่น้ำโขงอย่างแน่นแฟ้น ไม่ว่าจะเป็นการจับปลา การเพาะปลูก หรือการเดินทางล่องเรือ ทุกคนเชื่อมั่นว่าแม่น้ำโขงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องเคารพนับถือ มีตำนานเล่าขานต่อกันมาหลายชั่วอายุคน ตำนานของภูตแม่น้ำโขงมีการเล่าขานกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ ชาวบ้านเชื่อว่าในแม่น้ำมีภูตผู้เป็นผู้คุ้มครองปกปักรักษา หากใครทำสิ่งที่ล่วงเกินหรือไม่เคารพต่อแม่น้ำ ภูตแม่น้ำจะลงโทษผู้กระทำผิดด้วยความรุนแรง และหากใครปฏิบัติตัวดีเคารพต่อธรรมชาติ ภูตแม่น้ำก็จะอำนวยพรให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรือง ในหมู่บ้านมีหญิงสาวคนหนึ่งนามว่านางแก้ว เป็นลูกสาวของพ่อเฒ่าสมบุญผู้เฒ่าของหมู่บ้านที่มีอายุยืนยาวกว่าคนใดในหมู่บ้าน พ่อเฒ่าสมบุญเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ และเป็นผู้ที่สืบทอดตำนานภูตแม่น้ำจากบรรพบุรุษมาอย่างต่อเนื่อง เขามักจะเล่าเรื่องราวของภูตแม่น้ำให้ชาวบ้านฟังในเวลาค่ำคืนขณะที่ทุกคนนั่งล้อมวงกันรอบกองไฟ ความเชื่อในภูตแม่น้ำจึงหยั่งลึกลงในหัวใจของชาวบ้านทุกคน นางแก้วซึ่งเติบโตมาในครอบครัวที่มีความเชื่อเรื่องภูตแม่น้ำอย่างลึกซึ้ง ก็ได้เรียนรู้และซึมซับความเชื่อนี้มาตั้งแต่วัยเยาว์ เธอมักจะมาทำพิธีสักการะที่ริมแม่น้ำทุกวัน ขณะที่สายน้ำไหลผ่านอย่างนุ่มนวล นางแก้วจะอธิษฐานขอพรให้ภูตแม่น้ำคุ้มครองหมู่บ้าน เธอเป็นหญิงสาวที่มีความงามสง่าจิตใจบริสุทธิ์และเคร่งครัดในศาสนา ทำให้ชาวบ้านต่างเคารพรักเธอเป็นอย่างมาก แต่ไม่ใช่ทุกคนในหมู่บ้านที่เคารพนับถือภูตแม่น้ำ ชายหนุ่มชื่อศิลป์มีความคิดที่ตรงกันข้าม ศิลป์เป็นคนหนุ่มที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง และไม่เชื่อในสิ่งที่ไม่เห็นด้วยตา เขาเป็นคนกล้าหาญ แต่ก็มีความหยิ่งยโสและมองว่าความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเพียงเรื่องเหลวไหลที่ใช้ในการควบคุมความคิดของผู้คน ศิลป์มักจะหัวเราะเยาะผู้เฒ่าสมบุญและเรื่องเล่าเกี่ยวกับภูตแม่น้ำเสมอ โดยเฉพาะเมื่อเห็นนางแก้วสวดมนต์อยู่ริมฝั่งแม่น้ำ เขามักจะพูดล้อเลียนเธอว่าแม่น้ำก็แค่น้ำธรรมดา ไม่มีภูตหรือปีศาจที่ไหนหรอก แม้ว่าชาวบ้านจะเตือนศิลป์หลายครั้ง แต่เขาไม่เคยฟัง ศิลป์ยืนยันว่าจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าไม่มีภูตแม่น้ำจริงๆ เขาคิดว่าคนที่เชื่อเรื่องภูตแม่น้ำเป็นคนโง่ที่หลงเชื่อเรื่องที่ไร้เหตุผล วันหนึ่งเมื่อท้องฟ้าเริ่มมืดลงและพระจันทร์ลอยเด่นบนท้องฟ้า สินตัดสินใจว่าจะออกเรือไปกลางแม่น้ำโขงเพื่อลองท้าทายภูตแม่น้ำ เขาเชื่อว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริง และการท้าทายครั้งนี้จะเป็นการพิสูจน์ให้ชาวบ้านเห็นว่าเรื่องเล่าทั้งหมดเป็นเพียงนิทานปรัมปราที่ไม่มีมูลความจริง สินพายเรือหางยาวออกไปกลางแม่น้ำ ท้องฟ้าที่เคยสว่างเริ่มมืดลงเรื่อยๆ ลมเริ่มพัดแรงขึ้น สินไม่หวั่นกลัว เขากลับยิ่งตะโกนท้าทาย ภูตแม่น้ำ ถ้ามีจริงก็ออกมา ข้าไม่กลัวเจ้า เขาพายเรืออย่างห้าวหาญ โดยไม่สนใจสภาพอากาศที่เริ่มแปรปรวน ทันใดนั้นท้องฟ้าที่เคยสว่างก็พลันกลายเป็นสีดำสนิท เมฆดำเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว ฟ้าแลบเป็นประกายสว่างขึ้นในระยะไกล ลมพัดโหมกระหน่ำเป็นวงล้อมรอบเรือของสิน น้ำในแม่น้ำเริ่มหมุนวนอย่างผิดปกติ เรือของสินโคลงเคลงราวกับถูกมือที่มองไม่เห็นจับเขย่า สินเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ เขาพยายามจะพายเรือกลับเข้าฝั่ง แต่ดูเหมือนพลังของแม่น้ำกำลังต่อต้านเขา คลื่นน้ำเริ่มสูงขึ้นและหมุนวนรอบเรืออย่างรุนแรง ขณะที่สินพยายามต่อสู้กับสายน้ำทันใดนั้น สายน้ำก็หยุดนิ่งชั่วขณะ และกลางแม่น้ำปรากฏร่างของหญิงสาวงดงามในชุดสีน้ำเงินสดใส เธอคือ นางพญาภูตแม่น้ำ รูปลักษณ์ของนางสง่างาม แต่แฝงด้วยอำนาจลึกลับที่ไม่อาจท้าทายได้ ผมของนางยาวประบ่าลอยพริ้วไปตามสายน้ำ ใบหน้าของนางเย็นชาและดุดัน นางจ้องมองสินด้วยสายตาแหลมคม ราวกับสามารถมองลึกเข้าไปในจิตใจของเขา นางเอ่ยด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยพลัง เจ้ากล้าท้าทายข้า และลบหลู่ธรรมชาติ เจ้าไม่สมควรได้รับชีวิตนี้ต่อไป สินรู้สึกหนาวสั่นไปทั้งร่าง ความกลัวเข้าครอบงำหัวใจ เขาพยายามอ้อนวอนขอความเมตตา ข้าไม่รู้ว่าภูตแม่น้ำมีอยู่จริง ข้าขอโทษ ข้าจะไม่ทำอีกแล้ว โปรดปล่อยข้าไปเถิด แต่ภูตแม่น้ำหาได้สนใจคำอ้อนวอนของสินไม่ นางเงียบไปสักพักก่อนจะกล่าวว่า เจ้าจะต้องชดใช้ในสิ่งที่เจ้าทำ แม่น้ำโขงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่อาจท้าทายได้ นางยกมือขึ้น และทันใดนั้นน้ำวนที่เคยหยุดนิ่งก็กลับมาอีกครั้ง มันโหมกระหน่ำดึงร่างของสินลงไปใต้น้ำลึก เขาตะโกนขอความช่วยเหลือแต่ไม่มีใครได้ยิน ร่างของเขาจมหายไปในสายน้ำโดยไม่มีใครพบเห็นอีกเลย รุ่งเช้า ชาวบ้านพบเพียงเรือของสินที่ลอยอยู่กลางแม่น้ำ แต่ร่างของเขากลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย ผู้เฒ่าสมบุญที่ได้ยินข่าวนี้ก็เพียงแค่ส่ายหัวและกล่าวว่า เขาได้พบกับภูตแม่น้ำแล้ว นั่นคือบทเรียนที่เราไม่ควรลืม หลังจากที่สินหายสาบสูญไปในแม่น้ำโขง ข่าวลือเกี่ยวกับการลงโทษของภูตแม่น้ำเริ่มแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างหวาดกลัวและพยายามหลีกเลี่ยงการกระทำที่อาจเป็นการลบหลู่แม่น้ำมากยิ่งขึ้น แต่ในใจของนางแก้วกลับเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและความรู้สึกผิด แม้สินจะเป็นคนหยิ่งยโสและไม่เคารพธรรมชาติ แต่นางแก้วก็ยังเห็นเขาเป็นเพื่อนมนุษย์ เธอเชื่อว่าทุกคนมีโอกาสที่จะเรียนรู้และเปลี่ยนแปลง นางแก้วจึงตัดสินใจที่จะอธิษฐานขอพรจากภูตแม่น้ำให้ปล่อยวิญญาณของสินกลับมา หรืออย่างน้อยก็ให้สินได้ไปสู่สุคติ ในคืนนั้น ขณะที่พระจันทร์เต็มดวงส่องแสงอ่อนๆ นางแก้วได้จุดเทียนและนำดอกบัวขาวไปวางที่ริมฝั่งแม่น้ำ เธอนั่งลงและพนมมือสวดมนต์ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ ข้าแต่ภูตแม่น้ำ ข้าขอความเมตตาจากท่าน โปรดปล่อยวิญญาณของสินไปสู่ความสงบ หากเขาได้กระทำสิ่งที่ลบหลู่ท่าน ข้าขอรับผิดแทนเขา ข้าสัญญาว่าจะปกปักรักษาแม่น้ำนี้และสอนผู้คนให้เคารพธรรมชาติตลอดชีวิตของข้า นางแก้วกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความจริงใจ เมื่อสิ้นเสียงอธิษฐาน ท้องฟ้าที่เคยมืดมิดเริ่มสว่างขึ้นเล็กน้อย ลมที่เคยพัดแรงกลับสงบลง สายน้ำที่เคยไหลเชี่ยวกรากเริ่มกลับมาเงียบสงบ ขณะนั้นนางแก้วรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนแปลงไป และในใจเธอก็รู้ได้ทันทีว่าภูตแม่น้ำได้ยินคำอธิษฐานของเธอ คืนถัดมา ขณะที่นางแก้วนอนหลับ เธอฝันเห็นภาพของภูตแม่น้ำ นางปรากฏตัวในฝันของเธอด้วยร่างที่งดงามเช่นเคย ภูตแม่น้ำยิ้มอ่อนๆ และพูดกับนางแก้วด้วยเสียงนุ่มนวลแต่ทรงพลัง เจ้าเป็นผู้ที่ข้ารักและเฝ้าดูมาเนิ่นนาน ความเมตตาของเจ้าเป็นสิ่งที่หาได้ยาก ข้าได้ยินคำอธิษฐานของเจ้าและยอมรับคำสัญญาของเจ้า แต่เจ้าไม่จำเป็นต้องรับโทษแทนผู้ที่กระทำผิด สินได้ถูกลงโทษตามที่เขาสมควรแล้ว แต่ข้าจะมอบพรให้เขาได้ไปสู่สุคติ ขอบใจเจ้าที่ทำให้ข้าระลึกถึงความเมตตาและความรักต่อผู้ที่สำนึกผิด นางแก้วตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกสงบและปลื้มปีติ เธอรู้ว่าภูตแม่น้ำได้ปล่อยวิญญาณของสินไปสู่สุคติแล้ว และพรนี้เป็นเครื่องยืนยันถึงความเมตตาของภูตแม่น้ำ แม้แต่คนที่ทำผิดพลาดก็ยังมีโอกาสที่จะได้รับการให้อภัยหากพวกเขาสำนึกผิดและทำในสิ่งที่ถูกต้อง ตำนานภูตแม่น้ำโขงยังคงถูกเล่าขานต่อกันมารุ่นสู่รุ่น เป็นคำเตือนถึงความสำคัญของการเคารพธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติไม่ใช่สิ่งที่ควรมองข้าม ทุกสิ่งในธรรมชาติมีจิตวิญญาณ และเราต้องอยู่ร่วมกับมันอย่างสันติ